สวัสดีครับวันนี้โพช่อง Rukby Variety ครับวันนี้ผุยพานเพื่อนมาแก้ไขปัญหากรณีบัญชีถูกล็อกของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเรามาดูกันครับว่าสาเหตุที่ล็อกเกิดจากอะไรและเราจะแก้ไขบัญชีที่ถูกล็อกของธนาคารไทยพาณิชย์ได้ยังไงตามเข้าไปชมในคลิปได้นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับวันนี้โพช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูปัญหาเกี่ยวกับบัญชีโดนล็อกนะครับเมื่อพูดถึงบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์โดนล็อกนะครับเราก็ต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ2คำก่อนนะครับคำว่าล็อกกับปิดครับผม คำว่าบัญชีโดนล็อกนะครับคำว่าบัญชีโดนล็อกเนี่ยคือยังไงบัญชีโดนล็อกเนี่ยจะเกิดกับกรณีที่ว่าเราไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีมากกว่า1ปีหรือ12เดือนนะครับทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเขาก็ทำการล็อกบัญชีครับ คำว่าล็อกเนี่ยคือมันจะเกิดผลยังไงล่ะครับล็อกก็คือว่าเราจะไม่สามารถทำธุรกรรมเบิกถอนโอนได้ครับผมทำให้ว่าเราก็ไม่สามารถเอาเงินในบัญชีที่มีอยู่มาใช้ได้ครับผมบัญชีโดนล็อกเนี่ยคือเราจะมีเงินในบัญชีกี่บาทก็ช่างนะครับผมถ้าเราไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีเกินกว่า1ปีนะครับบัญชีก็จะถูกล็อกครับผมครับต่อมาก็มาดูเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีโดนปิดบ้างนะครับบัญชีโดนปิดเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับบัญชีโดนปิดคือต้องมีเงินในบัญชีคือ 2,000 หรือน้อยกว่า 2,000 นะครับแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีมากกว่า1ปีนะครับผม คือหลังจาก1ปีปุ๊บเราไม่มีการเคลื่อนไหวบัญชีปุ๊บจะเข้าสู่สถานะคือบัญชีคือขาดการติดต่อครับเราก็จะโดนล็อกนะครับผมบัญชีประเภทนี้นะครับพอโดนล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะโดนปิดได้ยังไงใช่ไหมครับมันจะมีต่อของคำว่าโดนปิดครับในหัวข้อนี้ก็คือว่าทางธนาคารนะครับเขาก็จะทำการเอาเงินในบัญชีของเรานะครับหรือหักเงินในบัญชีของเรานั่นเองเดือนละ50บาทครับผมเพื่อรักษาบัญชีของเราไว้ครับผมทุกๆเดือนครับผมเดือนละ50 50 50ไปเรื่อยจนสุดท้ายครับบัญชีเป็นศูนย์ครับเมื่อบัญชีเป็นศูนย์ครับบัญชีก็ถูกปิด ถาวรครับผมคำว่าปิดในที่นี้คือไม่สามารถนำหมายเลขบัญชีนั้นมาใช้ได้เลยก็คือว่าเราจะต้องทำการเปิดสู่บัญชีใหม่ครับบัญชีนี้ก็คือปิดตายไปเลยครับผม ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เลยนะครับ ครับคราวนี้ มาดูวิธีแก้ไขปัญหานะครับ ก็ผมก็ได้ให้เพื่อนๆได้เข้าใจเกี่ยวกับบัญชีโดนล็อกและบัญชีโดนปิดนะครับว่ามีความหมายยังไงนะครับคราวนี้วิธีแก้ไขปัญหานะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับบัญชีโดนล็อกบัญชีโดนล็อกเนี่ยก็คือบัญชีไม่สามารถทำธุรกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบิกถอนโอนจ่ายนะครับหรือว่ารูดเอาไปรูดคือเป็นบัตรATM อะไรไปรูดจ่ายไม่สามารถใช้ได้นะครับวิธีการแก้ไขนะครับเราจะ แก้ไขโดยที่เราจะต้องนำสมุดบัญชีนะครับของบัญชี อันนั้นแหละนะครับแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงของเรานะครับไปติดต่อที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาที่เราสะดวกนะครับที่ไหนก็ได้ครับผมหลังจากนั้นนะครับไปที่ธนาคารครับธนาคารเขาจะทำยังไงครับเราครับคราวนี้เขาก็จะทำการปรับสมุดบัญชีให้ครับพอปรับเสร็จปุ๊บสถานะของสมุดบัญชีนะครับตอนนั้นจะยังไม่ active นะครับจะ active วันถัดมาครับผมจะเป็นสถานะคือปกตินะครับเราก็สามารถเบิกถอนโอนจ่ายได้แบบปกติครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆไม่อยากให้บัญชีโดนล็อกนะครับเพื่อนๆก็จะต้องทำการใน1ปีนะครับก็ควรที่จะมีการ ถอนจ่ายหรือโอนบ้างนะครับรวมทั้งปรับสมุดครับก็จะทำให้บัญชีไม่โดนล็อกครับผมซึ่งกรณีบัญชีโดนล็อกนะครับอันนี้ผมจะบอกว่าเป็นกรณีที่เราสามารถนำบัญชีอันนี้ไปแก้ไขแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้อยู่นะครับผมกรณีโดนล็อกนะครับแต่ถ้าหากว่าบัญชีโดนปิด บัญชีโดนปิดเนี่ยนะฮะมันจะ ปิดไปเลยครับอันนี้คือเราจะไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือต้องเปิดบัญชีใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าบัญชีโดนล็อกเนี่ยนะครับผมบัญชีโดนล็อกเนี่ยเขาเนี่ยจะกำหนดอยู่นะครับว่า เราจะมีเงิน เท่าไหร่ก็ช่างครับมีเงินมากน้อยนะครับอย่างกรณีว่าผมมีเงิน10,000ใช่ไหม ปุ๊บผมไม่ใช้1ปีปุ๊บบัญชีก็จะผมไม่ใช้1ปีปุ๊บบัญชีก็จะโดนล็อกเฉยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนครับมีเงินบัญชีคือ 2,000 หรือน้อยกว่า 2,000 เนี่ยบัญชีจากล็อก แล้วก็มันจะหักไปเรื่อยมันจะมีการหักแต่ละเดือนนะครับถ้าเงื่อนไขตรง 2,000 นี่แหละ 2,000 หรือน้อยกว่า 2,000 มันจะเริ่มหักเดือนละ50 บาท50 บาทจนหมดแล้วสุดท้ายก็ปิดครับแต่ถ้าเกิดมีเงินมากกว่า 2,000 ไม่ต้องกังวลครับตรงนี้เขาไม่หักนะครับแต่เขาจะล็อกเฉยๆครับเราก็แค่ไปแค่ธนาคารแล้วก็ให้เขาแก้ให้เจ้าที่เขาแก้ให้ครับก็กลับมาใช้ได้ปกตินะครับผมครับผมแล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการปรึกษาปัญหาด้านอื่นของเกี่ยวกับเรื่องอื่นที่ผมไม่ได้พูดในคลิปนะครับผมก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์ 02 ครับผม777 แล้วก็7อีก4ตัวครับก็คือ77ตัวนั่นเองครับผมก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมงครับให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องธุรกรรมต่างๆนะครับนอกจากเรื่องที่ผมพูดในคลิปนะครับผมหากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ